ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการ YouTube บ้านทางช่อง IT Everytime และ ร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้จะมาตอบข้อสงสัย จริงๆเป็นข้อสงสัยส่วนตัวนะ <laughs> แต่ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใช้หรือกำลังพิจารณาจะเลือกใช้ LumaFusion เป็นแอปพลิเคชันในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือว่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ยเกี่ยวกับ iMovie เนาะมันจะมีปัญหา เอ่อ น่าจะ iMovie บน iPhone iPad นะ เออ ถ้า iMovie บน Mac เนี่ย มันเหมือนจะ Copy มันเหมือนจะ Duplicate ตัวไฟล์จาก เอ่อ จาก MyCom อะครับ เข้าไปอยู่ในตัวแอปพลิเคชันเนาะ ตัวโปรแกรมนะครับ แต่ว่าใน iPhone iPad iMovie บน iPhone iPad เนี่ย มันจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้เนาะ ก็คือว่ามันจะ มันจะทำเป็นลักษณะเหมือน shortcut อะก็คือถ้าเกิดว่าเราเอ่อเราเรา import เข้าไปในโปรเจกต์เสร็จแล้วใช่ไหม แต่เราไปที่แอปแอป photo ที่เน็ตเปิดไว้ฝั่งขวาเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้ทำการลบตัว footage ตัวไฟล์วิดีโอดั้งเดิมเนี่ยออกไปเนี่ย ตัวแอป iMovie มันจะไม่สามารถทำงานได้เลยนะฮะ เออ ตัวเอ่อไอพวกแถบๆพวกเนี้ยก็จะกลายเป็นสีเหลืองหรือสีแดงอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่คราวเนี้ยตัว LumaFusion เนี่ยเอ่อมันจะไม่เกิดปัญหาแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการ duplicate ไฟล์ มันเป็นการ import ไฟล์พวกเนี้ย ไฟล์ที่เราใช้ในโปรเจกต์เนี่ยเข้ามาในโปรเจกต์เลยนะ ก็คล้ายๆกับ iMovie บน Mac นะครับนะ เดี๋ยวเพื่อให้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเนาะ ก็อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ งานแต่งของเพื่อนนะ ซึ่งเราตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ <laughs> เราก็หวาดเสียวเหมือนกันนี่ มันจะเป็นอันนี้นะที่ที่เสร็จแล้วใช่ป่ะ อ่า ก็ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ประเด็นนี้ได้เลยนะ <laughs> โดยที่ไม่ต้องกลัวนะ แต่ว่าเราก็ซ้อมแล้วล่ะ เออ ก็พบว่ามันสามารถทำได้จริงนะครับ อืม อ่ะ ก็เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เราจะเปิด เอ่อ ซีก ซีกซ้ายเนี่ย มันจะเป็น LumaFusion ใช่ไหม ซีกขวาเนี่ยจะเป็นตัว เอ่อ photo เนี่ย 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 นะครับ อ่า โอเค เราก็จะลบ เอ่อ เนื่องจากว่าหน่วยความจำของเรา <laughs> รอมของเรามันก็มีจำกัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของทรัพยากรอะไรให้มันแบบดีนะ เออ พอลบเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ไม่ ไม่ พอตัดต่อเสร็จแล้ว export เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแก้แล้วนะฮะ อันนี้มันเป็นงานจิตอาสา คือเขาไม่ได้จ้างเราไปเนาะ เออ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องส่งให้เขา approve อะไรแต่อย่างใดนะครับ โอเค ก็ลบ ลบได้เลยนะครับ จริงๆ ลบอันนี้เลยก็ได้ แต่ว่า เอ่อไม่ เราต้องลบอันนี้ก่อน เราต้องลบ footage ก่อนนะครับ แล้วเราจะลอง export ตัวนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน export ได้ ลบแบบเทถังขยะเลยนะ เออ ถ้ามันยัง export ได้ก็แสดงว่าลืมไปเลยกับปัญหาเรื่องของแบบ เอ้ย เผลอลบ footage อะไรเงี้ย แล้ว project project มีปัญหาเกิดปัญหา resource หายอะไรเงี้ยนะครับ อืม อ่ะ เราก็จะเลือก เอ่อ เดี๋ยวเรากดปุ่ม select นะครับ ถ้าเราจะลบหลายไฟล์พร้อมกันเนาะ เลือกตื้อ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 ลากลงไปลากลงไป อ่า ถึงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถังขยะที่มุมล่างขวาของจอ กด delete นะครับ แล้วก็ตามไปจองล้างจองผลาญมันใน recently deleted นะครับ อ่า อันนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องของเรานะหนึ่งคือเปิดการใช้งาน iCloud ใช่ไหมครับ ในส่วนของรูปภาพเนาะวิดีโออะไรเงี้ยนะครับสองคือต่อสายชาร์จนะฮะสามล็อกหน้าจอสี่ต่อ Wi-Fi มันจะทำการลบออกไปจากเครื่องของเราแบบจริงจังอะ่ะเออแต่ว่ามันยังสำรองอยู่ใน iCloud อยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำสี่เอ่อ criteria สี่ประเด็นสี่ปัจจัยที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับมันจะยังอยู่ในเครื่องของเรานะเอออันนี้ณวันที่นี่เป็นข้อมูลนะวันที่เอ่อสามสิบตุลาหกสามนะครับซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะเออโอเคอ่ะเราก็จะลบอีกนะแต่ว่าในเนี้ยมันก็ยังมีเอ่อทรัพยากรมันยังมี footage ของหลายโปรเจกต์นะครับที่เรายังไม่มั่นใจว่ามันจะลบได้หรือยังนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เราจะไม่ select แล้ว delete all นะครับเราจะไม่ยังไม่ทำแบบนี้นะเราจะ select แล้วก็ select select แล้วแล้วก็ select อีกนะครับอ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าเราก็จะ select ตื้อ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 ลากเหมือนเดิมเออนะครับเสร็จแล้วก็ delete อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เราได้พื้นที่ ROM นะครับ read only memory เนี่ยกลับมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันอยู่ที่หกสิบสาม หกสิบห้ากิกะไบต์ใช่ไหมอ่าแล้วเราก็จะลบอันนี้ปึ๊บอ่าแล้วเรากลับไปดูอ่าเห็นไหมครับจากหกสิบห้าลดลงมาเหลือสี่สิบห้าโอ้ได้ไปตั้งยี่สิบกิกะไบต์นะครับยี่สิบกิกะไบต์นี่ได้ได้หลายโปรเจกต์เลยนะนะกระโดดขึ้นไปห้าสิบเก้าละอืมโอเคอ่ะแล้วก็ยังไม่จบนะ <laughs> ยังไม่จบการทดสอบสมมุติฐานของเรายังไม่จบนะฮะเราจะลองมา export โปรเจกต์เนี้ยซึ่งเราได้ทำการลบเอ่อไอตัว footage นะครับออกไปแล้วใช่ไหมจะลอง export ดูนะครับว่ามันยัง export ได้อยู่หรือเปล่าเราเอาเป็นค่าพื้นฐานเลยนะครับเอ่อเพื่อให้คลิปกระชับเร็วเนาะแล้วก็กด export อ่ายังสามารถ export ได้นะครับ เนาะน่าจะเนาะ มันคงไม่ไม่สามารถขึ้นหน้าต่างนี้ได้นะ เออ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหานะ อือฮึโอเค ก็ขออนุญาตไม่รอจนมันเสร็จแล้วกันเนาะ นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะฮะอ่ะ แล้วก็สุดท้ายครับผมเราก็ลบโปรเจกต์นี้ ออกไปเลยนี่นะ อ่ะดูอีกทีหนึ่งนะ ว่าอีตัวโปรเจกต์เนี่ยมัน มันใช้พื้นที่สักเท่าไหร่นะครับอ่ะตอนนี้น่าจะนิ่งแล้วอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเก้า กิกะไบต์นะครับ อ่ะ ห้าสิบแปดจุดเก้า กิกะไบต์นะฮะ เราจะลบโปรเจกต์นี้นะ หนึ่ง สอง สาม ลบตึ๊ก delete อ่า แล้วก็กลับไปที่ setting general iPhone iPad storage มันลดไหม จริงๆมันต้องดูตรงนี้ควบคู่ด้วย อ่า ก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่เนาะ อืม แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เอาเป็นว่า มัน อย่างน้อยๆเครื่องเราก็ทำงานคล่องขึ้นเร็วขึ้นอ่ะ เออ ไม่มีชะงักติดหลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe ครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ